มื้อนี้มาเก็บเห็ดได้จ้าเพื่อนๆ แต่บ่ได้เห็ดก็เลยถ่ายวิวน้ำสวยๆ น้ำใสใส น้ำสะอาดมากค่ะ น้ำที่เมืองเวลนะคะ นี่ค่ะ ใสสะอาด ชมธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือป่าเห็ดนะ แต่บ่มีดอกจ้าเห็ด ไม่มีเลยค่ะ เดินจนเหนื่อยแล้ว ยังไม่เจอเห็ดเลย อันนี้คือดอกอะไร เจอเห็ดดอกหนึ่ง แต่ไม่รู้กินได้หรือเปล่า ไม่รู้เห็ดอะไรนี่ค่ะเพื่อนๆ ใครรู้มั่ง ใครเคยเก็บ นุ้ย กินไม่ได้หรอกค่ะ นี่เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดกินไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ เดิน อันนี้ไม่แต่เห็ดกินไม่ได้ เดินดู เดินป่าคนเดียว เพื่อนไปไหนไม่รู้ มากันสามคน อันนี้ก็ เห็ดอะไรเนี่ยกินไม่ได้ ชมธรรมชาติแล้วกันนะ เจอแล้วเห็ดผึ้งดอกแรก เจอแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ยได้แล้วเนี่ย เห็ดผึ้ง ดอกแรก ที่เดินป่านะคะ อุ้ยนี่ ดอกที่สอง ค่ะ อันนี้ดอก ดอกเล็กมาก ค่ะ นี่ดอกที่สาม อันนี้คือดอกที่สี่ค่ะ ดอกที่ห้า มันนั่งตุ่มๆอยู่จ้ะเพิ่งได้ออก เออ อ่ะพี่ โอ้ยดอกนี่ ดอกน้อยครับ แต่ว่าเก็บ มันกับบ่ได้บ่ได้กลับมาอีก ได้เท่านี้ละจ้า เห็ดผึ้งหวาน โอ้ยบ่แม่นเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งท่ามบ่เนี่ย ป่าเป็นตาออกคัก แต่ก็บ่มีเห็ดจักดอก ป่าเห็ดจ้ะ ป่าสน